นี่ครับ พ่อหนุ่มคนนี้ถึงกับร้อนรนทนไม่ไหวต้องเอามาโพสต์ในโลกโซเชียลว่า
โอ๊ย
มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉัน ฉันอยากจะกินไอติมเพื่อคลายความร้อนฉันก็เลยสั่งไอติมถั่วดำเพราะฉันเป็นคนชอบกินถั่วดำ เห็นเม็ดถั่วดำก็สบายใจแต่พอลองเข้าไปสังเกตไปซูมดูใกล้ๆเม็ดถั่วดำที่ว่ามันไม่ใช่ถั่วดำนี่นามันต้องเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาอยู่ในไอศครีมของฉันอย่างแน่นอนน้องโอ๊ต
ค่ะ คือไม่ต้องซูมก็เห็นแล้วว่าลายมันไม่ใช่ถั่วดำแน่นอน พอซูมเข้าไปดูใกล้ๆก็มันคล้ายๆงูไหมคะคุณผู้ชมลองดูสิ <laughs> มันเหมือนงูจริงๆ คือผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านนี้ท่านเป็นคนที่ไปซื้อไอศครีมท่านเป็นผู้โพสต์เองนะคะ คุณใช้ชื่อว่าเรแบนนักเลงบุญปักท่อเมืองราชรีนี่ชื่อนะ ท่านโพสต์ภาพชวนสยอง คือเขาเล่าค่ะว่าคือวันนั้นน่ะจะไปรับหลานที่โรงเรียนแล้วก็ระหว่างทางกำลังจะกลับเนี่ยแหละแถวๆโรงเรียนก็เจอรถเร่ไอติม
ครับ
จริงๆเราเจอกันบ่อยนะรถเร่ไอติมโบราณนะคะที่เขาจะเดินเร่ขาย
ครับ
มีหลานคนนึงอยากจะกินไอติม ก็เลยโบกรถเร่เนี่ยให้จอด แล้วก็จังหวะนั้นก็เลยอ่ะ ไหนๆหลานกินแล้วก็เลือกหน่อย
ก็กินด้วยเลย
พ่อค้าก็เลยให้เลือกว่ามีลอดช่องมีไอติมถั่วดำมีหลายรสเลย กระทงกะทิเนี่ยเอาไหมเขาก็บอกเขาว่าปกติชอบกินไอติมถั่วดำมาก ก็เลยเลือกหยิบรสถั่วดำขึ้นมาแล้วก็ซื้อกันคนละแท่งกับหลาน
ครับ
หลานกินก็ปกติค่ะ แต่ตัวเองเจอแจ็คพอตพอเปิดซองขึ้นมากำลังจะอ้าปากงับ คือเขาก็บอกเขายังไม่ได้สังเกตนะ ตอนแรกกะว่าจะกัดให้เจอเป็นตรงถั่วดำก่อน ก็เลยพลิกไปดู จังหวะที่พลิกเนี่ยแหละค่ะ เห็นไอ้ดำๆนึกว่าถั่วดำเลยมองเข้าไปใกล้ๆ นี่มันไม่ใช่ถั่วดำมันเหมือนคล้ายตางู
แล้วมันก็ตางูจริงๆด้วยนะ
ตางูที่ไม่ใช่แป้งเนี่ยแหละค่ะ แต่ตางูที่เป็นงูจริงๆ
ใช่ใช่ใช่
ถึงกับผงะเขาก็เลยไปบอกแม่ค้าให้แม่ค้าดูแม่ค้าก็ตกใจ ก็เลยโอเคเขาบอกว่ายังไม่ต้องงับเข้าไปนะพ่อหนุ่มเขาบอกว่าไม่งับอยู่แล้วครับแม่ค้า <laughs> ใครจะไปงับลงแม่ค้าก็เลยขอเอาไอติมแท่งนี้ค่ะใส่ถุงบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปให้บริษัทที่ป้ารับไอศครีมมาไปดูว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้ยังไง
ครับ
คือหลังเกิดเหตุก็เลยมีผู้มาโพสต์คอมเมนต์หลายคนมาวิเคราะห์กันว่างูที่เจอเนี่ยน่าจะเป็นน้องงูพันธุ์ไหนนะเขาก็เลยมองว่าน่าจะเป็นงูเขียวพระอินทร์ที่น้องตุยหรือน้องตายไปแล้ว
ครับ
เขาก็บอกตกใจเหมือนกันว่าคือมันตกใจไม่ใช่เจอนะตกใจที่ว่าเกือบกัดไปแล้วโชคดีโอ้
มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดขึ้นได้ยังไง ก็เอามาเป็นอุทาหรณ์ให้ดูกันนะครับใครที่จะซื้อไอติมเนี่ยแหมไม่ใช่ว่าแกะถุงปั๊บเปิดฝาปั๊บเนี่ยแหมจะกินเลยลองดูให้ดีๆก่อนเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีแขกไม่ได้รับเชิญมาอยู่บนไอศครีมสุดที่รักของท่านก็เป็นไปได้นี่ดูในภาพข้างหลังเนี่ย
เหมือนมาก
มาเป็นตัวเลยคุณผู้ชม
คือน้องก็อาจจะคลายร้อนหนีร้อนมาพึ่งเย็นในถังไอศครีมเหมือน้กัน
โอ ยขนลุกขนลุกกันเลย
มีคนแซวเหมือนกันว่าเป็นตัว Secret
โอ้โหไม่อยากได้ถ้า secret แบบนี้ไม่อยากได้นะครับ
ค่ะ